โอเค ผมจะเลือกเป็นทรงผมอ่าที่มันแบบค่อนข้างที่จะมีสไตล์หน่อยนะฮะ ก็หลังจากที่ผมเลือกได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับทรงผมนะครับผม <laughs> เหมือนกองเสื้อผ้าอยู่บนหัวยังไงก็ไม่รู้อะโอเค แล้วทีนี้เราจะไปทำการเอ่อเลือกเสื้อผ้าใส่กันนะฮะ โอ้ดูผู้เข้าแข่งขันทุกคนฮะ ตอนนี้คือต่างคนก็ต่างแบบมีสไตล์เป็นของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับผม ผมจะใส่หมวกดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่ใส่หมวกแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบดบังทรงผมอันสวยงามของผมนะฮะไอ้ <laughs> โอ้ดูคนนี้สิครับ ดูคุณพี่คนนี้สิครับ โอ้โหอย่ากับโหสีชมพูเลยเลยผมจะไปแต่งงานหรือไงเนี่ยเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเนี่ยรีบๆไปแต่งตัวก่อนได้ไหมว้าวนี่ดูดีจังเลยฮะ จีสติงงั้นเหรออืมใช้ได้เลยนี่ผมเป็นอะไรที่ชอบกับนางฟ้ามากเลยนะครับผมและเป็นอะไรกับการเกาะผนังมากวะเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ยโอ้ผมชอบมากเลยครับไม้ช็อตยุงเนี่ยอืมที่บ้านผมยุงค่อนข้างเยอะนะฮะผมต้องถือไม้ช็อตยุงไปด้วยนะ